อ่าฮะ สวัสดีครับนี่มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊กในเกม Command and Conquer Generals Zero Hour ในคลิปที่ สิบเอ็ด นะครับ ผมก็จะเป็นครั้งที่สองในการเล่น map สุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเหลือสองสายสุดท้ายเท่านั้น ก็คือจะเป็น ยู เอส เอ สายธรรมดา แล้วก็ GLA Demolition นะครับ ก็เอ่อถ้าเกิดมันสุ่มได้ซ้ำนะ สมมุติว่าซ้ำนะ แล้วถ้ามีเพื่อนเป็น ยู เอส เอ อะไรก็ตามผมก็จะเล่น ยู เอส เอ ธรรมดา หรือไม่ก็ถ้าเพื่อนเป็น GLA อะไรก็ได้ พวก Stealth หรืออะไรที่ผมเล่นไปแล้ว ผมก็จะเล่น Demolition ตามนี้นะครับผม แต่คิดว่าโอกาสจะสุ่มซ้ำมีสูงมาก สอง เดี๋ยวนะ โอกาสสุ่มซ้ำสิบในสิบในสิบสองอ่ะ มันเยอะมาก โอเคนะครับ ก็ครั้งนี้จะสุ่มได้ใคร ฟรึม Stealth จี โอ โอเค ก็ครั้งนี้ผมจะเล่นเป็น Demolition นะครับผม อ่ะ ได้ทีมที่ต้องการแล้ว ยาวๆไปกับอบังนะตอนนี้ Demolition อ่ะ ก็จะมาฝากความหวังกับเพื่อนไว้สักหน่อยนึง สุ่มเพื่อนออกมาให้มันดีๆหน่อยก็แล้วกันนะ แบบนี้มันบางทีมันก็ต้องพึ่งพาเพื่อนด้วยนิดด้วยนิดนึงอ่ะ อ่ะ โอเค ไป China Infantry โอ้ GLA ธรรมดาอีกแล้วเหรอ
I'm hungry.
ผมมีเพื่อนเป็น GLA ธรรมดาอีกแล้ว ข้างล่างเฮ้ย ครั้งครั้งที่แล้ว
I will work. Oh, okay, okay, I will work.
ครั้งที่แล้วนี่ ทำเอาหวาดเสียวไปอยู่นะ
I will obey.
ไอ้ไอ้ฐานข้างล่างเนี่ย
I will do what I must.
แล้วเป็น GLA เหมือนกัน
Oh, okay, okay, I will work.
ด้วย GLA ธรรมดา แต่ข้างบนรอบนั้นผมได้เป็น Super Opon ใช่ไหม
I will work.
แต่ครั้งนี้ได้เป็น Infantry
Cannot we live in peace?
โอ้ จะไหวหรือเปล่า
I will work. Oh, okay, okay, I will work.
Infantry น่าจะพอพึ่งพาได้นะ
Yes.
มันไม่น่าจะตายเร็วขนาดนั้นนะ
I am I will obey the building completed.
เพราะ สาย Infantry นี่ก็ถือว่า
I will try.
เป็น
Cannot we live in peace?
สายแข็งสายหนึ่งเลยก็ว่าได้
Oh, okay, okay, I will work.
พวกตายยาก
I will do what I must.
ถ้าไม่ใช้ แบบอะไรตูมตามแบบฆ่ามันจริงๆ
Cannot we live in peace? I will work. I will try to hurry. Oh, okay, okay, I will work.
ตรงนี้ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าตรงข้ามผม
I will work.
คือทีมอะไรอ่ะ
Are there not better yes. tools?
ก็รอรอดูกันไปก่อน
That building cannot fit there.
ดู เชิงก่อนดูเชิงก่อน
I will work.
ก็ต้องป้องกันกันไปก่อนนะตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็มองอะไรไม่เห็นด้วยไอ้ตรงนี้รีบๆสร้างให้ไวเลยนะ
I will work.
อย่าช้านะอย่าช้า
I am finished with the building. Do not hurt me.
สาย Infantry ผมผม ว่าจะไม่ห่วงนะ
You change your mind often.
ถ้าจะห่วงห่วงข้างล่างดีกว่า
Are there not better tools? Our work is complete.
โอเคเรียบร้อย
That is a lot of work.
แล้วก็กฎเกณฑ์ครั้งนี้ผมขอ เพิ่มมานิดนึง
I'm just a peasant. I'm hungry.
นะ ก็คือครั้งนี้ผมจะ
Yes.
ไม่ใช้
Our work is complete. That is what you want.
Scorpion
I'm just a peasant.
อ่าเหมือนเหมือนตอนผมเล่น Toxin อ่ะ
This hard work.
Working eyes at your disposal.
ก็คือตอนผมเล่น Toxin ผมจะไม่ใช้ Buggy ใช่ไหมอ่าแต่ครั้งนี้
What station you need, General?
กลับกันนิดหน่อย ก็คือครั้งนี้จะไม่ใช้ Scorpion นะครับ มาใช้ Buggy แทน
Be on watch for the enemy.
เพราะว่าผมมี Scud Launcher แล้ว คือสายนี้ต้องต้องเล่นอย่างนี้แหละ แล้วตรงนี้คือ ว่า ยู เอส เอ ธรรมดาแน่เลยเนี่ย แล้วตรงนี้คือใครอ่ะ
Puncture the next thing that moves. I'll puncture the next thing. I'll puncture the next thing that moves.
ต้องรอดูก่อนแต่ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็น ยู เอส เอ ธรรมดา อ่าถ้างั้นก็เพื่อนเราก็
Working.
เพื่อนเราได้เปรียบแล้ว ยู เอส เอ ธรรมดาผมคิดว่า
Hungry. If that is what you want.
ถ้า เกิดว่า อืมดูมันยิงกันไปก่อน ซึ่งถ้าเกิดว่า เพื่อนเราบุกเร็วเนี่ยไอ้ฐานข้างบนเนี่ยเสร็จแน่นอน แต่ตอนนี้คือ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ยู เอส เอ เหมือนกัน แต่ ยู เอส เอ อะไรล่ะ เฮ้ยหรือ Air Force วะ เฮ้ยฐานเครื่องบินมาแบบนี้หรือ Air Force วะ แต่ผมว่าก็ ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ
A warrior has fallen.
Building construction has been completed.
เฮ้ย ฮัมวี่มาก่อนนี่ผมชักใจไม่ดีแล้วอะ
Our work is complete.
หรือว่า ไม่น่านะ อย่าให้เป็นอย่างที่ผมคิดนะ ไม่น่าจะใช่นะเราต้องคิดในแง่ดีดิ
This is hard I will obey.
ไม่ใช่หรอกสายอื่น มีตั้งเยอะแยะนะ
I will do what I must. Cannot we live in peace?
ไม่หรอกมั้ง
This is hard work.
ไม่หรอกมั้ง โอ้โหว่าแล้วเชียว เป็นอย่างที่คิดเลย ของหนักแล้วทีนี้พี่น้องชาวโลก
Going.
ผมเจอของหนักเข้าให้แล้ว ตรงข้ามนี่คือ super weapon แล้วตรงนี้คือ
Upgrade complete.
ยู เอส เอ ธรรมดาแฮะ เอาอะสายธรรมดาเจอสายธรรมดาน่าจะเอาอยู่ ข้างบน Infantry กับ Air Force Air Force เสียเปรียบเต็มๆมั้งนะผมเดาว่า Air Force แต่ผมไม่เห็น ปัญหาคือตรงเรานี่แหละ ปัญหาใหญ่เลยคือเรานี่เอง ตรงเราเลย ไม่ต้องไปมัวช่วยใครเลยช่วยตัวเองก่อนนะตอนนี้ ให้ไวเลยนะเฮ้ย
Outside.
อืดอาดไม่ได้นะ
Four on the floor.
โอ้คอมเมเช่คอมเมเช่สอยมัน เออ เรียบร้อย อ่ะ standby รอแถวๆนี้ไปก่อน
Construction has been completed.
ชัดเจนครับตรงนี้ ผมว่า Air Force เนี่ยไอ้ไอ้สีเหลืองเนี่ยผมว่าใช่ เออ ขอ buggy ก่อน
I'm hungry.
โอ้ย มาแล้ว
I will do the best I can.
อย่ารีบสิคุณพี่ ต้องเรียกว่าเจสินะคุณเจ เป็นเรื่องแล้วบันเทิงเริงใจแล้วทีนี้ โอ้โห แล้วไงมันมาแล้วเนี่ยมันมาเลยเอาสอยมัน ล่วงลงไป ป้อมแม่งไม่มีประโยชน์เลยรอบนี้จริง มีแค่ unit ก็กันได้เลยภาคบกเนี่ยเหลือเหลือแต่ภาคบก โอ้โห แม่งแจ็คพอตแตกมากๆอ่าใช่จริงๆด้วย Air Force จริงๆด้วย สอยมันแล้วก็สอยมันสอยมันให้หมดเลย
Huh?
หา
Yes, yes.
ไม่ต้องหาเลยมันอยู่ข้างหน้านี่เอาลุย
Work is complete.
เอารัวพวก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 
Building construction has been
จัดการซะตอดมันตอดมัน
Don't get on my bad side.
ตอดมัน ได้
Four on the floor.
ได้เราจะตาย
A warrior has fallen.
โอ้โห
I do not have patience for this.
ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆนะเว้ย
Four on the floor.
Be on guard. We have exposed an enemy
โอ้ยมันมาแล้วด้วย
What do you want with me?
particle cannon.
แม่งมาแล้วด้วย
Are there not better tools?
มาแล้ว
Do not hurt me.
มันมาแล้ว
I will try to hurry.
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
What? Don't get on my bad side.
What อะไร
Don't push me.
โอ้
Something for the masses.
ยิงถึงไหมเนี่ย เฮ้ยมันหันแล้วใช่ป่ะเนี่ยหันแล้ว ปัง อินฟันทรีอย่าเข้าไปสิลูก มันโดนเราด้วยนี่เห็นไหมเนี่ย
Well done, General.
ตุ้ม
Get on my bad side.
You have reached a higher rank.
โอ้ยังอัพ อือ
A warrior has fallen.
Four on the floor.
แล้วเอาไงวะทีเนี้ย
Stop them dead in their tracks.
เฮ้ยยิงไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวมันสร้างป้อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นเรื่องเออยิงมันตูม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 
I do not have patience for this.
นี่เนี่ย เฮ้ย
Don't get on my bad
เฮ้ยแม่งไวเลยเฮ้ยพวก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 ดับไหมขอให้ดับขอให้ดับ ตื้อ
Well done, General. You have reached a higher rank.
ไปแล้วไปแล้วเร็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 ว quickly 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 เลย ไปเลยโอ้เป็นการฝืนใจให้ให้บุกอีก
A warrior has fallen.
แล้ว รถถงรถไถกวาดมันก่อนพี่น้องเอ้ย
Don't get on my bad side.
โอ้ เพื่อนเราแม่งเกรียนมากไปเอาไปเอาฐานไอ้นี่ของศัตรูเลยเหรอวะ หืม
I do not have patience for this.
อ๋อนี่นี่นี่โทษทีโทษทีโอ้โทษทีไม่ได้ดู
Yes, yes.
เฮ้ยไอ้โลนไอ้โลน
A warrior has fallen.
นี่เนี่ย โลนไอ้โลน
Push me. Yes, yes.
เดี๋ยวนะ ขอเก็บ
Break and
ไอ้นี่ก่อนเลย
stitching.
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเอาไฟติดตอนนี้นะเว้ยขอละอันนี้ขอ
Don't push me.
โทมฮอคของสีเหลืองเหรอ
Yes, yes.
เฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวนะเคลียร์ป้อมนี้ออกก่อนรู้สึกมันเกะกะ
Stop them dead in
ขวางทางการจราจรผมมากเลยเนี่ย
Well done, General. You have reached a higher rank.
ด่วนรอบนี้เป็นกรณีฉุกเฉิน
A warrior has fallen.
ด่วนมากอะไรมาอือหือรถบินได้อีกแล้ว
Four on the floor.
สีเหลืองอย่ายุ่งดีสีเหลือง
Begin stitching.
อย่ายุ่งดี
They will break and shatter.
ตูม
Positioning for launch
นู่นนู่นข้างหลังข้างหลังข้างหลังโรงไฟฟ้าเหลือโรงเดียวใช่ไหม
Get on my bad side.
Be on guard. We have exposed an enemy particle cannon.
โอ้สีน้ำเงินก็เอาเหรอวะ
We are upgrading for armor piercing bullets. Stop them dead in their tracks.
นี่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 ทอมฮอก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 พึ่มพึ่มพึ่ม
Moving carefully.
กองกำลังเราเริ่มน้อยแล้วนะจะหมดแล้วนะขอสำรองไว้หน่อยโอเคถอยแล้วบุกเลย อย่ารอให้มันสร้างเสร็จ เพราะว่าประสบการณ์ในครั้งที่แล้วก็มีนะ ครั้งที่แล้วผมเป็นคนเลี้ยงเอง เพื่อนเลยอยู่รอดแล้วก็สร้างความเกรียนได้อย่างมาก แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ ครั้งนี้เราจะมามูเลี้ยงศัตรูไม่ได้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้เยอะด้วย แม่งเยอะด้วย เยอะด้วย เยอะด้วย ยิง ปึ้ม เออ ขอ สักลูกเดียวพอ
A warrior has fallen.
สักลูกเดียวก็เก่งแล้ว เอาตุ้มตุ้มเออ เพราะว่าไอ้ระเบิดนี่มันสร้างความเสียหายได้เยอะอยู่แล้วจ้า หืม หือ รถเหลือแค่นี้เลยวะเนี่ย เฮ้ยหลบหน่อยหลบหน่อยหลบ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 เดี๋ยวมันโดนกันเอง อ่ะปล่อยให้มันสร้างไป ไฟไม่มีจะไปกลัวไหมวะ เออไฟฟ้าไม่มีมันกลัว ตรงนี้เสร็จยังอ่ะ อยากได้เพื่อนมาช่วยมากเลยเนี่ย มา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 
Well done, General. You have reached a higher rank.
นี่นี่ ขอไปเก็บกล่องหน่อยเพิ่มระยะการยิง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอ้ยเราจะวิ่งเข้ามาทำไม เนี่ย
Be on guard.
ลืมดู
We have exposed an enemy particle cannon.
อ่ะ บอสเก็บคนให้หน่อยโอ้โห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 
A warrior has fallen.
พิงแรปเตอร์พิงแรปเตอร์นี่ยิงร่วงเลย อ่ะของสำคัญเราต้องเก็บเอาไว้ก่อน
Oh, okay, okay, I will work.
โอ้ ต้องบุกหนักบุกเร็วด้วยรอบนี้ โอเค ขออีกสามคัน
What is it?
บักกี้มา รวมตัวหน่อย
All right, let's go. I will make my own path.
อ่าจะไปไหนคิดจะหนีไปไหน ไอ้รถจิ้วๆนี่ก็มาอีกแล้ว นี่แน่ อย่าเพิ่งซ่านะ มันยังมีอยู่นะ ใจเย็นๆครับพี่น้องใจเย็นๆผมว่าข้างล่างมันคงจะไม่ไปโผล่แอะแอะตรงนี้นะ คงจะไม่มาโผล่แห่นะตรงนี้นะไม่นะ
We can now use our Scud Storm.
We can now use Scud Storm ไม่ต้อง Scud Storm หรอกแค่นี้ก็พอ ตอนมาฟื้บตู้มหาย ผมขอเลี้ยงมันไว้ฆ่าเล่นก่อนนะ ฆ่าให้ตายช้าๆบางทีก็สะใจดี เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมาไงตรงเนี้ยมาไง โอ้ต้องขอบคุณเพื่อนที่ใส่ ไอ้นี้ไว้ให้นะ เออไอ้ครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้ใส่ไงเพราะว่า มันเป็นไชน่าใช่ป่ะครั้งที่แล้วที่ผมเล่นอะ ไชน่าอยู่ข้างบนแล้วไม่ได้ใช้เลย เอามามามาว่าไงสีไอ้นี่ใช่ไหม บึ้ม
Launching Scud Storm.
เฮ้ยสีเหลืองอ๋อไม่เกี่ยวกับเราเนาะ ไม่เกี่ยวกับเราปล่อยให้เขายิงกันไป
A warrior has fallen.
อ่ะอัปเกรดจรวดให้บักกี้ ขอโทษทีลืม
Four on the floor. Go.
โอ้ศัตรูเริ่ม เริ่มมาตรงนี้เหมือนกันนะ
Thank you for the new shoes.
ไอ้สีเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้เฮ้ย ตรงนี้ไม่ยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีเหรอ ขอโปรยสารพิษใส่ตุม
Quad cannon.
สักตูมนึงก็โอเค
Huh? Four on the floor.
อ่าบอกแล้วชอบฆ่าตายอย่างช้าๆจะเอาอะไรก็ได้นะ
I'll Quad cannon.
แต่ผมกลัวมันขายว่ะ มาสามคันนี้มารวมตัวกัน
Huh? I do not have patience for this.
ผมว่า มันไม่น่าจะเล่นต่อแล้วไอเนี้ย
Get on my bad side.
ซุปเปอร์พอนไม่น่าจะเล่นต่อแล้ว
A warrior has fallen.
สักพักไปแน่เลยอ่ะ อุ้ย ใครมันบังอาจวะเนี่ย นั่นไงไปแล้ว
Four on the floor.
โธ่ กะจะเก็บไว้ดูเล่นซะ หน่อย
Don't get on my bad side. I do not have patience for this.
อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ
eighty rockets now.
เอาไหนก่อนเหรอ เหลืองหรือน้ำเงิน แต่เท่าที่ดูไปเหลืองดีกว่านะ
Four on the floor.
ข้าง
What?
คือสีน้ำเงินนี่ดูท่าทางจะไม่ต้องไม่ต้องการความช่วยเหลือผมว่านะ
Huh? I do not have patience for this.
Do not hurt me.
ดูท่า เขาจะชิลมาก
I will do what I must.
ไม่ต้องการสิ่งใด
I'm just a peasant.
ทั้งสิ้น ขอ อย่างเดียวขอให้เราอยู่เงียบๆก็พอ
This hammer is heavy.
ป่วนสักหน่อยไหมไหนๆก็เล่นสายระเบิดแล้วเออ สักนิดนึงสักนิดนึง ส่วนตรงนี้ผม ผมคงไม่ต้องอัพหรอกเพราะว่ามัน มันเป็นความสามารถที่ทำร้ายตัวเอง
What? Quad cannon.
อ่ารถ รถแว่นปูนปลาสเตอร์ ไปเลย ปูนปลาสเตอร์ของผมไปเลย
Let's do it.
รวมตัวนิดนึง
Let's take a jump. Go! Go! Full throttle!
สักหกคันก็น่าจะ ก็น่าจะป่วนได้เยอะแล้ว
Upgrade complete.
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
Four on the floor.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ไงมันยังมีตรงนี้อยู่ใน ในบ้านเนี่ย ในประภาคารเนี่ย
Building construction has been
อ๋อ เนี่ยมันติดตรงนี้ด้วยมั้ง มา เดี๋ยวเคลียร์ให้ พังเลยใช่ไหมเนี่ย พังแล้วเหรอ บึ้มไป
Cannot see any more supplies.
ลงตุ้มหาย อ้าว โดนซูเปอร์โลตัสยึดใช่ไหมนั่นนะโถ
Huh?
น่า สงสาร
I do not have patience for this. They will break and shatter.
จะไปไหนจ๊ะยิงอะไรจ๊ะ จะยิงเพื่อนเราเหรอจ๊ะ บึ้ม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 
I'll get there.
เฮ้ยตุ้มตำตุ้มตำอะไรกัน
I will obey. Cannot we live in peace?
พอแล้วมั้งคงไม่ต้องแล้วมั้ง ซื้อสกัสตอมรัวๆเลยดีกว่า โอ้โห รอบนี้นี่มันร่ำรวยจริงอะไรจริง เฮ้ย เอเทน อะไรโดน ใครโดน ปุ๊บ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 โอ้โห แล้วมึง แล้วมึงเอา อี ซี เอ็ม มาอยู่ตรงนี้อีก missile แม่งเลี้ยวไปเลี้ยวมา โอ้โห โคตรกระจายความเสียหายเลย โธ่ช่างน่าสงสาร เอายิงมัน Scud Launcher ยิงไป ซ้ำไปอีก
What?
เอาให้เต็มที่ จัดหนักๆ ตุ้มๆ
Get on my bad side.
Beautiful weapon.
They won't catch us.
คงไม่ต้องไม่ได้ใช้แล้วมั้งเนี่ยปูนปลาสเตอร์เนี่ย
It doesn't get any faster.
ปูนปลาสเตอร์เป็นไงมั่ง
Pick up the speed.
มามาขับมามันมามัน
They won't catch us.
<laughs> ไม่ได้ทำงานแล้ว <laughs> ไป
Let's take a jump.
สามคันแรกวิ่งไป
Go!
อยากระเบิดตรงไหนก็แล้วแต่เจ้าเลย
Finished with the building.
ไปเลย
A warrior has fallen.
วัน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 บึ้มบึ้ม
Let's take a jump.
ตูม ดูท่าจะไม่ได้ไม่ได้อะไร
It doesn't get any faster.
เลยมั้งเนี่ย เอาไป
Let's take a jump. They won't catch us.
มันเออ
Let's go!
โอ้โห สายเกลียนจริงอะไรจริง
A warrior has fallen.
ไป ฮือตูม พอพอละ เล่นอะไรเยอะแยะ
Four on the floor.
แค่นี้ก็พอละ
Their tragedy will come.
โอ้ยป้อมโดนโดนโดนเละแล้วเละแล้วเละแล้ว โอเคง้างแล้วยิงฟึ่ม เนี่ยจะมีอันเนี้ย
A warrior has fallen.
ยิงไกลกว่าเพื่อนเขาหน่อย ตูมตูมตูมลูกหนึ่งตูมแหมอีกสักนิดหนึ่งไม่ได้เหรอ จะพังอยู่แล้วเชียว ลงไปฟึ่มเรียบร้อยตายสนิท หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง ตรงนี้เสร็จหรือยัง อยากได้ทางใต้ดินน่ะ
Oh, okay, okay, I will work. I will obey.
ผมอยากจะแวบไปสักหน่อยนึงตรงนี้เสร็จยังเ ก้าเก้าหนึ่งร้อยชึบเรียบร้อยโอเค
I'm just a peasant. Is complete.
ขอทาง ใต้ดินสักอันหนึ่งสิ
I will try to hurry.
เผื่อจะได้เผื่อจะได้มีโอกาสแวบไปอ้าว หวบหายไปแล้ว
Quad cannon.
โดนไอ้พวกนี้ยึดแล้วสิเนี่ย เนี่ยสายอินฟันทรีมันมีจุด
Start the machinery.
จุดน่ากลัวอยู่อยู่อีกอีกอย่างหนึ่ง
We can now use our Scud Storm.
นี่แหละ โอ้รอบนี้ถือว่าโชคดีนะได้ได้เพื่อนค่อนข้างโอเคแล้วศัตรูมันเป็นทีมที่เสียเปรียบ
Their tragedy will
อ้าวหนีอีกแล้วไม่ไหวแล้วโดนหนักเลย
That was a lot of work.
เสร็จหรือยังทางใต้ดินโอเค เดี๋ยวเราจะไปบู๊ข้างล่างกันเดี๋ยวผมขอสกัสตอปอีกสักอันหนึ่งนะ ไม่รู้จะ ทันหรือเปล่า
Do not hurt me.
แต่ก็อยากได้เพราะ เพราะว่าสายนี้มันจะมันจะเล่นแนวแบบวันแดงเดือดอะ
Shall I push the button?
เฮ้ย
Push the button?
อย่าขวางทางดิ
I am finished with the building.
อย่าขวางทางการจราจรดิ อ่ะพวกนายลงมาให้หมด จะทันไหมเนี่ยสามสองหนึ่งศูนย์โอเคพอ
We can now use our Scud Storm.
ป่ะเรามาเริ่ม วัน แดง
Launching Scud Storm.
เดือด ปึ้ม รอดูรอดูตรงนี้แหละ เผลอๆฟึ่มเดียวหายทั้งฐานน่ะจบเลยมั้งเนี่ย มายังโอ้โหวันแดงเดือดมาแล้วครับตูมตามเข้าไปโอ้โห เกลี้ยงอ่ะโอ้โหเหลือโรงไฟฟ้าตั้งโรงหนึ่งเนี่ย
Quad cannon.
มันยังอุตส่าห์เอามาได้อีกเนาะเอาขึ้นมา ตรงนี้แต่โอ้โหมันหนีอีกแล้ว ขอยิงปิดฉากไม่ได้เหรอวะเนี่ยอะโธ จบง่ายๆเลยรอบนี้
We'll send them running.
We are victorious.
เหมือนจะยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างกันเนี่ย มันจบเร็วมากเลย ก็มันจะจบเร็วก็ไม่แปลกก็ก็ผมเล่นไปอัดฐานกลางซะเร็วขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าถ้าเกิดปล่อยฐานตรงกลางเอาไว้มันก็ จากเร็วสุดอาจจะกลายเป็นช้าสุดเลยก็ได้นะเนี่ย อ่ะครับเรียบร้อยก็จบลงนะครับผม กับ GLA Demolition สายระเบิด ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยใช้อะไรที่เกี่ยวกับระเบิดสักเท่าไหร่เลยจะมีแค่ Scud Launcher กับ Scud Storm แค่นั้นเองถังระเบิดก็ไม่ได้สร้างด้วยซ้ำ อ่ะช่างมัน เดี๋ยวครั้งต่อไปคลิปที่สิบสองผมจะเล่นเป็น ยู เอส เอ ธรรมดานะครับใน map นี้ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับผม อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในคลิปที่สิบสองใน map นี้จะเล่นเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ในใน map นี้แล้วก็มันจะเป็น มันจะเป็นสายสุดท้ายแล้วด้วยนะครับก็จะครบสิบสองสายพอดีหลังจากนั้นจะมีอะไรต่อก็เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวรอดูกันเนาะ โอเคก็สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย